สวัสดีครับผม มื้อนี้ มีหน่อไม้ งามๆเด้อพี่น้องนี่ๆ หน่อไม้งามๆเลยนี่ๆๆๆหน่อนางดินพี่น้องเออ อ่ะแกะก่อนเลย แบบแซ่บๆเลย แกะ หน่อนางดินก่อน เออ นี่ เป็นตะกินวะพี่น้อง จักปีเราบ่ได้กินนี่ก็ได้ เพิ่งจะได้กินพี่น้อง นี่ก็กินได้นี่นี่ อืม อืม ข้าวเหนียวเหรอ เอาเร่งแล้วบัดนี้ แกะได้แล้ว ตำบักหุ่ง กับหน่อไม้ โอ้ รายการขนาดนั้น หวานขนาด อืม นอนนั่นหากินยาก อันกรุงเทพเนาะ อืม อืม แซ่บๆพี่น้องหวานพร้อม อืม อืม อืม